ทั้งสี่หนุ่มค่ะพูดถึงแคมเปญวันนี้หน่อย
สวัสดีครับตอนนี้เนโกะ
ครับผมก็แคมเปญวันนี้นะครับเปิดบ้านเนโกะเปิดแอปโออิชิคลับนะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาโหลดแอปโออิชิคลับ
ใช่ครับ
ในแอปโออิชิคลับมันก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมให้สะสม point ครับแล้วก็ point เนี่ยก็จะได้แลกรับรางวัลเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็น
แต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ คือการ
ได้ไป
ญี่ปุ่นไปฮอกไกโดครับไปตั้งแคมป์กับพวกเรานะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้า
1 บาทก็
ใช่
หนึ่งสิทธิ์หนึ่ง
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าก็จะมีรางวัลแบบปลีกย่อย
มีทองมีนู่นนี่เยอะแยะมากมายมีที่เป็น limited ก็จะเป็น art toy
ใช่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 
limited art toy
ครับน่ารักมาก
ของเราทั้งสี่คนเลยแล้วก็มีนี่ด้วย
เนโกะเนโกะ
เนโกะเนโกะพูดอะไรหน่อยสิ
เนโกะพูดสิ
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินไหม
ได้ยินนะได้ยิน
ใช่ใช่
ได้ยินเนโกะพูด
เขาครูเขาพูดยาวจะฟังไหมครับประมาณชั่วโมงนึงยาวมาก
อันนี้
เราแปลลูก
โอ้ยเขาบอกว่าก็มีของให้มีของแจกกับแบบแน่น ๆ เลยครับ มีของใช่ไหมเนโกะมีของแจกแบบแน่น ๆ เลยแบบมีสิทธิอะไรต่างๆ ให้มาแลกกับกิจกรรมในโออิชิคลับเต็มเลย แล้วก็บอกว่าพวกเราทั้ง 4 คนนะครับ จะมีทัวร์ในประเทศไทยด้วย
นะ
ใช่ก็ซึ่งจะเริ่มจากสกายอันนี้ไปที่ภาคเหนือแล้วเจมีไนน์ไปที่ภาคอีสาน
ตกใจหมด
เอาละ
อันนี้จริงมั้ยเนี่ย
อันนี้จริง
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
แต่เขาประกาศแล้วเหรอประกาศแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเขาบอกให้ผมพูด
อ๋อโอเคโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
สิ่งสำคัญนอกจากเปิดตัวแอปแล้วก็คือเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ครับก็พวกเรานะครับ กลับมาเจอกันนะครับสี่คนครับผม
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับผม I love you
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ดีใจครับดีใจที่ได้ทำงานกับน้องๆครับผมเพราะว่าน้องๆน่ารักทุกคนเลย
ใช่ครับพี่สกาย
ใช่
20ครับ
ใช่เดี๋ยวไปฮอกไกโดรับรองใครได้ไปกับพวกเราสี่คนนะ สนุกมันแสบซ่า
จริงใช่
อ่ะแปลก็
เออ
มีคนอยากแปลก็
น้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอเนโกะครับ น้องบอกว่าดีใจที่ได้เจอหนูได้ไหมเนโกะดีใจที่ได้เจอพี่ๆทั้งสี่ไหมครับ
เก่ง
ใจ
เก่ง
มีคนแปลด้วย
บอกว่าใครหล่อสุด
อันเนโกะใครหล่อสุดครับพี่นานี้อ้าวมันยากเลย
แปลกๆนะ
เอาน้องบอกหล่อทั้งสี่เท่ากัน
มากเดี๋ยวให้
เจมีไนน์ลองฟังเจมีไนน์ลองฟัง
ไหนไหนไหนพูดว่าอะไรนะ
เนโกะหล่อสุดเนโกะหล่อ
ทำเนโกะ
เนโกะหล่อสุด
เขาได้ยินจริงๆด้วย
เนโกะหล่อสุด
ได้จริง
อ่ะอันนี้พูดถึงบรรยากาศการแข่งขันเกมหน่อยเมื่อกี้โอ้โหสนุกมากๆเลยเป็นไงบ้าง
ใช่
ให้ทีมแพ้พูดก่อน
ดีครับ
ชัยชนะที่ได้มา
เออ
ไม่ใสสะอาด
เอ๊ะมันไม่เลยนะ
ใส่จ้า
ตบแล้วคน
ใส่สะอาด
สะอาด
มันไม่ใส่สะอาดหรอกครับ
ชัยชนะเพื่อนคราบ ความขี้โกง
ครับอะไร ครับ
เอออันนี้เราด่าเขาเลย
เอ้ย
อะไรนะโฟร์ท
ผมไม่ยอมรับหรอก
ใครโกงหนูลูก
เออไม่ยอมรับใครโกง
ใครโกงครับ
เขาเซ็ตไปแล้ว
เอ
เออ
เอา
อมีน้อยใจ
คุณรู้ได้ยังไงคุณ
อ่ะ
เอา
รู้ได้ยังไง
ก็คุณไม่รู้เหรอ
เออ
เอาผม
เอาแต่มินิเกมคุณแพ้ผมจริงๆนะ
ไม่ผมชนะคุณสองเกม
เออเออ
อ้าว
เอา
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
โง่
แพ้จน
เรา
ได้เลย
ดีพี่แพ้จนดีอ่ะ
มากินกันเรามากินกัน
ไม่เป็นไรเราไปสามารถดูได้จากแฮชแท็กได้ว่าใคร
โง่โง่
ใช่
เป็นใคร
อ่
ใช่สักขีพ
อ่ะ
า
ยานมากว่าพันชีวิตนะครับวันนี้
อ่า
เอออ่ะ
จริง
ฝั่งผู้ชนะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ครับก็บรรยากาศดีครับทุกคนให้ความร่วมมือที่ดีคือคืนครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็ถือว่าเชียร์ทั้งน้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทแล้วก็พี่สกายพี่นานิ
เออ
นี่ ครับพี่สกายพี่นัน
ครับ
แบมาสาว
นี่
เออ
ก็ชนะอากาศละเย็นเลยเนี่ยไม่เห็นเหรอครับ
เออวันนี้อากาศ
เอ้ย
เออ
ดีเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโฟร์ทแข่งรอบหน้า
เอาไว้รอบหน้า
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนฟุตซอลสตาร์ลิมปิก
เออ
เออคุณมันเปลี่ยนทีมไงคุณเปลี่ยนทีมไง
ผมสีดำมาตลอด
อ่ะเด็กๆงั้นมาพูดถึง
หัวใจคุณอยู่สีดำตลอด
มาเข้างานต่อลูกอ่ะเล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณาหน่อยเป็นยังไงบ้างแฟนๆอยากรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนลูก
เข้างานต่อลูก
สนุกแค่ไหน
สนุกมากครับเราได้ไปอยู่ในเมืองจำลองของน้อง
น้องเนโกะ
น้องเนโกะครับก็จะเป็นแบบว่าบ้านแมวครับแล้วเราก็ได้คลานกันทั้งวันเลยครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
ได้รับรู้แล้วว่าเกิดเป็นแมวมันไม่ได้สบายขนาดนั้น
จริงครับจริงจริง
เราอาจจะเกิดที่ sizing ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่จริงๆวันนั้นผมที่ผมทำงานคือผมยกให้ทั้งสามคนเลยนะเพราะว่า ให้ energy แบบเยอะสุดคือให้น้องโฟร์ทเลยแบบ
อ่า
คือน้องโฟร์ท energy แบบเยอะแบบเยอะมากครับเยอะแบบอยู่ไม่นิ่งเลยอะแบบว่า
ใช้
คือ
ลองถามเลย
แบบไม่ใช่หมายถึงว่าขนาดเขาคัดแล้วแต่น้องโฟร์ทก็แบบคอยเล่นคอยแบบ boost energy ตลอด
ใช่
ใช่ที่
ซึ่งทำให้บรรยากาศกองมันแบบมัน boost boost นะครับ
อ้าวเป็นตัวอย่างน้องโฟร์ในวันนั้นหน่อย
โอ้โหนั่นไง นั่น
เต้นไซส์ดูไซส์
เป็นไม่เป็นนะวันนั้นเราไม่สอนอ่ะ แล้วก็ลองมานี่ให้สกายกับเจมีไนน์ครับสุดยอดสุดยอดวันนั้นผมนั่งดูเหมือนแบบมีโชว์ให้ดูตลอดเลย
มีโชว์ให้ดู
แปลกๆละ <laughs> เริ่มแปลกๆละ
ใช่ใช่
ครับผม
อ่ะฝากเชิญชวนร่วมกิจกรรมแคมเปญรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิกันหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากเชิญชวนนะครับผมทุกคนที่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันมีเยอะมากแบบ
ใช่ครับ
ให้ลุ้นเยอะมีเสื้อ Human Made มีเสื้ออะไรเต็มไปหมดเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันแล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมหลักๆคือจะไปญี่ปุ่นกับสกายนานี่เจมีไนน์โฟร์ทนะครับผมก็
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะไปเดินป่ากันเป็นทัวร์เลยก็
แคมปิ้งนู่นนี่นั่น
ใช่หนึ่งฝานะครับสแกนเขาเรียกว่ามีQR code อยู่คุณก็สแกนเข้าไปเปิดแอปโออิชิแล้วก็สแกนไปแล้วก็ได้หนึ่งสิทธิ์เลย
ใช่ครับน้องโฟร์
ก็สแกนกันเยอะๆ
น้องโฟร์พูดถูกครับผมฝากแคมเปญด้วยครับรู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิคลับนะครับก็ อยากไม่อยากให้ทุกคนพลาดแม้แต่ point เดียวนะครับเพราะว่ามันแบบว่าสำคัญมากจริงๆนะครับหนึ่ง point ที่คุณพลาดไปอาจจะเป็นตั๋วเครื่องบินที่คุณ หลงลืม
โอ้ย
เฮ้ยคม
โคตรคม
ไม่น่าเชื่อ
ลงลืมยังไงลงลืมไม่เห็นคมเลยลงลืม
แพ้พี่แพ้อย่าพูดมากนี่
เออ
airtime หมดแค่นี้แหละ
นี่ไง ถ้าแพ้แล้วพลาดไปจะเป็นยังไงเป็นยังไง
เออ
ทับถม
เจอผมอะผมจะเตะบอลเลี้ยงหลบพี่อยู่ประตูโป้งเลย
เออ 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 เออ
เว้นพี่ไว้นะอย่าทำอะไรพี่เลย
ไปกับพี่
ฝั่งนู้นอยากจะฝากบ้างไหมคะแคมเปญ
ครับผม
อยากจะฝากแคมเปญบ้างไหมคะ
อะไรครับ แคมเปญครับฝากไปแล้วไงเมื่อกี้
อาจจะไม่ได้กับ เอาแล้วเราไม่ฟังด้วยเราสองคน
เราฝากด้วยสิฝั่งเราฝากด้วย
ฝากเลยก็ฝากไปแล้วไง โอ้พี่ไม่ฟังเอาเมื่อกี้หลับโว้
เออ
เอา อะไร อ๋อพูดชื่อแคมเปญ
โอ้
อ๋อโออิชิไงรู้สึกดีที่
เออ
แอป
รู้สึกดีทุกที
ทุกทีที่โออิชิ
รู้สึกดีทุกที
ที่เข้า
ที่
แอป
แอป
แอปโออิชิคลับ
เข้าแอปโออิชิคลับ
อ๋อโอเค
รู้สึกดีทุกทีที่เข้าแอปโออิชิคลับ
ที่เข้าแอปโออิชิ
ครับ
ครับผม
เมื่อกี้แบบอธิบาย detail ไง
เออ ใช่ใช่พี่ก็ลืมไงหนูไม่บอก
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่ะ
ขอโทษครับ
อ่ะคือกันไปเป็นมุกเป็นมุกอ่ะโอเค
ขอให้น้องออกมานิดนึงอยากให้น้องนิโกะ
เดี๋ยวให้น้องนี่ก็
มาให้น้อง
bye bye
น้องได้
โกะบ๊าย
แฟนๆ
บ๊ายบายน้อง
บาย
ไปยืดตัวลูกยืดตัวเออไม่ได้เออเก่ง
นี่ก็
โอเค
ไหม เก่ง
เฮ้ยนี่หลอดดื่มหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ย
ใช่ไหมหนวด
โอเคอ่ะส่งน้องไปนอนก่อนดึกแล้วดึกแล้ว
สายไฟ โอเค
โกะไปนอนแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายได้ตัวไปนอนนะ
ยครับเก่งมาก
บ๊ายบายนะ
ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าแมวดื้อ
สุรีเมอร์น้อย
หนูไม่ดื้อ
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 โอเค
ใครดื้อสุดลูก
โอเคไหม
ใครดื้อชี้ชี้เรา
ใครที่สุด
ไม่ใช่
เก่งมาก
พี่นานี้ดื้อสุดเลย
อุ้ยอุ้ยขำ
เจอกันนะ
เหมือนก้าวเลย
บายบาย
โอเค
อ่ะ
โอเคครับ
ทั้งสี่คนบ้าง
เหลือทั้งสี่คนแล้ว
เมื่อกี้เหมือน warm การแข่งขันเนาะเตรียมพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวจะใกล้ละ
เพราะปีนี้คุณย้ายทีมเนี่ย
ไม่ได้ย้ายผมอยู่สีดำมาตลอด
จริง หัวใจคุณอยู่สีดำมาตลอด
ผมชอบสีดำแฟนคลับรู้นักข่าวรู้
เอาแต่ก็จริงว่าปีที่แล้วก็เหมือนเขาอยู่สีนั้นตลอดเพราะภาพไม่มีอยู่สีตัวเองเลย
เนาะ จริง
เออ
ก็เพื่อนน้อยเป็นเด็กใหม่ก็อย่างนี้แหละ
อ่ะเตรียมพร้อมไปยังไงคะ
ไปดำมา
เรื่องไปดามา อ่ะเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะทั้งสี่คน
พร้อมไงครับ
ครับผมคือไม่ต้องเตรียมอะไรเดี๋ยวเตรียมเยอะไปเดี๋ยวเก่งเกินนะ
แต่เราแพ้ทุกปีนะ
อ่ะ
ก็คือปีนี้ใช่ไหมก็คือปีที่แล้วพี่นนท์เห็นผมยิงประตูเยอะเกินพี่นนท์ก็เลยไม่เล่นละฟุตบอลพี่นนท์เปลี่ยนเป็นเล่นกีฬาอื่นไปละเขาบอกว่าปีนี้เอ้ยกูไม่ลงบอลแล้วนะอะไรเงี้ยมึงแบบ
เออ
มึงเฉิดฉายเลย
เออ
ใช่เขากลัวไปคนหนึ่งละออกไปละคนหนึ่งใช่เดี๋ยวอีกสองคนเดี๋ยวไม่รู้จะกลัวหรือเปล่า
กลัวไปคนหนึ่ง
ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะไปถ่ายสกาเลตให้จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ก็จริง
อันนั้นก็จริงอันนั้นก็จริงด้านนี้พร้อมไหมคะ
เออเออเออ
ครับ
เออ
พร้อมอยู่แล้วครับนันนี้พร้อม
ไม่ ยังจะกลัวเจ็บอีกไหมคะเพราะว่าคราว
พร้อม
อะไรนะครับ
นี้คู่ต่อสู้เราจะไม่ได้อ่อนข้อเหมือนตอนที่เป็นคุณสกายแล้ว
เอา
อ๋อผมก็เดี๋ยวไปบอกน้องๆทุกคนครับใช่อย่าเล่นแรงครับผม
เออหันไปบอกดูหันไปบอก
นู่นหายไปบอก
ไม่มี
เออไม่มีทาง
ระวังโดนพี่เลี้ยงหลบแล้วมาออนพี่นะ
เออ
มาตกใจนะมาแบบเฮ้ยพี่อันนี้ทำไมเก่งจัง
เออ
มาพูดทีหลังไม่ได้นะ
โอ้ยเออของจริงนะนี่
แบดแบดนักบอลสุด
แต่ลูก
bad
เออ
ก็คือเล่นบอลเป็นฟุตบอลกับทุกคนใช่ไหมสี่คนนี้
เอาจริงๆผมว่าถ้าให้พูดตรงๆน่าจะเจมีไนน์โฟร์ทมีทรงสุดแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ค่อยเก่งหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละใช่
หมายถึงการแข่งขันไงครั้งนี้เราเตะบอลกับทุกคนใช่ไหม
อ๋อ อ๋อเตะกับทุกคนครับ
กี่ลูกดีอ่ะพี่โฟร์กี่ลูกดี
เมื่อปีที่แล้วพี่เฟิร์สไปกี่สี่ลูกปะ
เฮ้ย สามสี่ลูกเองจำไม่ได้
นี่ปีนี้อยากโดนน้องเฟสเอ้ยน้องเฟส
เฟส
ขอโทษครับน้องโฟร์
เนเฟส
น้องเฟส
น้องโฟร์เตะผ่านหน้าจังเลย
โอ
เอ้อ
ยอย่าเลยอย่าเลย
อ่า
วันปีนี้จะเอาสักกี่ลูกคะ
อะไรครับเฮ้ยผมได้ยิงเล่นตามแบบว่าน้ำใจนักกีฬา
โอ้โห
แต่
อย่าไม่เสียใจ
คุณวิ่งไม่อยู่เลยนะคุณจริงจังมากนะ
ไม่จริงจังปีนี้ไม่จริงจัง
อ๋อปีนี้ไม่จริงจัง
ถ้าโฟร์อยู่ตรงไหนผมจะวิ่งหนีตรงนั้นแล้วผมไม่อยู่ จำได้รอบแล้วโฟร์เตะปึ้งผมโอ้ไม่อยู่ดีกว่า
ใช่สนุกสนุกที่จริงสนุกสนุกใช่
ครับ
อ่ะพี่เจมส์ล่ะคะ
ครับ
กี่ลูกดีครับ
จะ
อ๋อผมเน้นเป็นกองเชียร์ดีกว่าครับผม
ใจ
เอ้าเจมีไนน์ไม่ลงเหรอ
แต่ปีเรายิงได้นี่ปีเรายิงได้จำได้
เออปีที่เรายิงได้
พี่แล้วยิงเหรอไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแต่
ใช่ปะ
เออ
ว่า
assist
assist
เออ assist
เออใช่
แต่เมื่อปีที่แล้วเขาส่งลูกให้กัน
assist ก่อนเจ็บปะก่อน
เออแต่ว่า
เป็นสิ่ง
เน้น
เก่งเก่ง
สำคัญเลย
เน้นเน้นเชียร์มากกว่าเข้าไปแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็ออกเข้าเป็นพิธี
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกลัวเจ็บ
อ๋อ
เราอยู่ด้วยกัน
กลัวเจ็บ
เออ
ครับ
งั้นไปอยู่กับพี่นานีประกบ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
คู่กันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่นานีอยากไหมคะประตูไหมคะพี่
อะไรครับจริงๆปีนี้ผมคาดว่าอยากจะลองสักหนึ่งประตู
สักประตู
อ่า
ใช่ให้รู้ว่าเรามีชื่อลงในสนามอยู่ในนั้น ใช่ครับเดี๋ยวก็จะพยายามแล้วกันนะจะพยายาม
เดี๋ยวเราลองแบบสลับให้ทุกคนยิงไหม
เออเนาะ
แบบเออมันจะได้แบบทุกคนจะได้
เออคนละลูกอะไร
เอาจริงๆนะเอาจริงๆคือ
มีชื่อ
อ่ะพอ
ถ้าผมอ่ะผมเคยนะผมเคยไปลองเตะฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีแค่ประตูโล่งๆอ่ะโล่งๆเลยนะแล้วผมก็ มาลองซ้อมยิง
เข้าเต็มประตูเลย
เตะออกพี่ผมแบบ คือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ก็จะเต็มที่ครับ
อ่ะลองดูลอง
เราไม่มีโกเราไม่มี
ผมโพสตลกเลยครับ
เปล่า
จุดโฟกัสหรือเปล่า
ไม่ได้มุกด้วยนะนี่พี่พูดเรื่องจริง
โอ้โล่งเลยยิงไม่เข้า
ใช่
โอ้ยโอ้ยใหญ่
พี่ก็ลองอยากลองเตะเต็มแรงไง
เตะลูกบอล
เออ
ใช่ใช่ใช่
เตะคน
จะโยนให้ได้เลย
เป็นโปรให้คนอื่น
อ่ะคุณสกายนะคะ
ครับ
ปีนี้คุณไม่ต้องไปคอยแบบดูแลใครแล้ว
ก็ไม่คาดหวังอะไรมากปีนี้ก็ขอแค่ ลงไปสักวินาทีหนึ่งก็จะได้มีชื่อเป็นตัวจริงเผื่อได้เหรียญก็จะได้รับด้วยแค่นั้น
เออของปีที่แล้วคุณไม่ได้เหรียญนี่ใช่ไหมเพราะปี
ใช่ ปีที่แล้ว
ได้ได้
ที่แล้ว
คือ
ได้ครับได้
ได้แต่ได้เหรียญอะไรนะเหรียญเงิน
ถึงเงิน
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ปะ
ใช่
ก็มัน
ก็
ไม่
มีอยู่แค่สองสี
สีขาวแพ้ทุกปีอ่ะ
พี่ชนะ
จริงสีขาวแพ้ทุกปี
อ๋อ
ใช่อยู่ทีมนั้นอ่ะ
เอาพี่อยู่ทีมเดียวกับผมดีกว่า
เอาโอ้โหโค้ช
เออ
อ๋อลืม
เริ่มแพ้แล้ว
พี่ส่งให้น้องอยู่ไงตอนนั้นอ่ะ
ลืม
โอ้นี่ไงผมเลยต้องย้ายไปสีดำเห็นไหม
อ๋อ
สีขาวอย่างเงี้ย
เออ
ลืม
เขาจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยส่งให้เขา
อันนี้เราไม่ได้ตอบแบบกักกันใช่ไหมไม่ใช่ว่าวันจริงแล้วใส่กันตู้ข้ามนะ
ไม่
ไม่ใส่ไม่ใส่ครับ
นักกีฬา
กีฬาปรองดองครับมิตรภาพฉันมิตรภาพครับ ใช่ ก่อสร้างมิตรภาพในบริษัทครับเป็นแบบว่าองค์กร
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู รอดูเลย
นอกจากนี้ก็มีโชว์ด้วยใช่ไหมคะ spoil หน่อยได้ไหมมีโชว์อะไรไปฝากแฟนบ้าง
โชว์เป็นจะโชว์เป็น six pack
อุ้ย
เราเล่นเราเล่น
ไม่แต่ภาพเมื่อวานยังติดตาอยู่นะ
ภาพอะไรครับ
ภาพที่Scarlet Heart อ่ะเฮ้
โอ้ยสู้ สู้พี่วินไม่ได้หรอกพี่ผมพี่วินขนาด
ย เออ เอาแต่พี่วินเมื่อวานพี่วินก็พูดนะว่าแบบพอเป็นพี่วินก็จะเป็นฟอร์สแล้วก็เป็นโฟร์เลยนะ
โอ้ยไม่หรอก
ไม่แพ้ใครนะ
ไม่สู้หรอกไม่สู้หรอก
เออ
ถ่อมตัวถ่อมตัว
ไม่สู้ไม่สู้
นี่ถ่อมตัวเมื่อกี้โอ้โหเล่นแพ้ไม่เห็นถ่อมตัวเลย
มันร้ายจังเลย
เออ
แต่ว่าอยากที่จริง
หุ่นเรายังไงคะ
teaser มันแค่น้ำจิ้มนะอยากให้รอติดตามแบบซีรีส์เรื่องจริงมากกว่าเพราะว่าผมคืออยากให้ดูจริงๆเลยนะว่ามันเป็นยังไง teaser มันแค่แบบ
สวยสวย
นิดเดียวเองอ่ะอยากให้แฟนๆไปโฟกัสที่แบบว่ารอดูจริง
ก็อยากดูแล้วเหมือนกัน
ใช่
ใช่เสร็จยังครับ
อยาก อะไรนะครับ
ใช่เสร็จยังครับ
ถ่ายยังไม่เสร็จ ถ่ายยังไม่เสร็จแต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่นอนไม่เกิน
ตอนนี้คือเหลือใน part ของโค้ชคนเดียวหรือว่าจะ
อะไรนะ
ไม่ใช่เหลือคนอื่นด้วย
เหลือใน part ของโค้ชหรือว่าเหลือของพี่ๆคนอื่นด้วย
ไม่ที่เหลือเยอะมากครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความสัมพันธ์ แบบเชื่อมโยงกันนะมีคนคนนี้เป็น part นี้คือความสัมพันธ์มันเชื่อมโยงกันก็ไปลุ้นดีกว่าว่าไม่อยาก spoil เยอะว่าใครจะมีความสัมพันธ์กับใครจะมีการแย่งชิง
ใช่
อำนาจ
แช่งยิง
แย่ง
แช่งยิง
แย่ง
แช่งยิง
อำนาจแย่งชิงแบบผู้หญิงหรือว่าอะไรก็ตามก็ไปรอติดตามกัน
แต่เขาก็เฉลยแล้วไงว่าคุณเป็นตัวละครไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาเฉลยแล้ว
เขาเฉลยแล้ว
เฮ้ยเขาอาจจะไม่เหมือน original เฟก็ได้
ที่จริงก็จะมีเสน่ห์ของไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ชื่อว่าจอมหารก็ฝากติดตาม
จอมเลยนะครับ
จอมหาร
จอมหาร
ใช่
ห้าวหาญใช่ไหม
จอมหารห้าวหารใช่ครับ
เวลากินอะไรก็ไปหาไง
บวกลบคูณหารเหรอ
อย่างนี้พี่เจมส์ก็คุณโต้งก็ต้องรอคุณมิวนานหน่อยนะคะเพราะ Scarlet ยังไม่มา
ไม่เป็นไรเทีย
รอได้ไหม
ไม่เกี่ยวกันเลยครับผมเพราะอันนี้ต้องซ้อมแยกอยู่แล้วครับ
แล้ว Ticket to Heaven นะครับ
Ticket to Heaven ก็
จองตั๋วยังจองตั๋วยัง Ticket
เราต้องจบกันเลย
มีแต่คนบอกให้ตายใน Scarlet
เขาจะได้ไปเปิดสักที
จะได้เปิดสักทีได้
แต่ยังก่อน
แต่ยังก่อนไม่ตาเอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เกี่ยวนะตรงนี้
โป๊ยังอยู่
พี่ฝนค่ะพี่ฝนโฟนโอย
ไม่ spoil แล้วพอแล้ว แต่ว่าได้แต่ว่า Ticket Heaven ได้ดูแน่นอน ปีหน้า ยังไงก็ได้ดูแน่นอน
เดี๋ยวมันต้องได้ดูแล้วแหละ ถ้าไม่ได้ดูเขาไม่รอกันแล้วมั้ง
ได้ดูได้ดูเพราะว่าอยากเล่นมากเรื่องนี้
เออ
ใช่รอเล่นเรื่องนี้มากมาก
อ่ะก็รอเดี๋ยวปีหน้าจะได้เห็นผลงาน
ใช่ครับ
สี่คนต่อเนื่อง
ใช่ครับ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ